สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้เข้ามา เที่ยวช่องเม็กครับ กับคุณพ่อกำนันครับ กับอาจารย์ตักตอกโคชา
ช่องเม็กใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ มาให้อาจารย์ตอก
ไปน้องที่ช่องเม็กเหรอครับ
ครับผม
ที่เขาเรียก
มาหาอาจารย์มนแคนครับ
ใช่ครับ
นี่เขาเอิ้นนั่นครับ
อันนี้มันเป็นไอ เขาเอาไปตากอาหารนะ เอาอาหารใส่แล้วก็ดูดทิพตากแดด นะ
โอ้
กันต่อมาเจาะ กันแมงวัน อันละ140 บาทครับ
ตอนนี้ข้างฟ้าเบิง ตลาด นะครับ ช่องเม็กครับมียังแน่โอ้สินค้าหลายอย่างครับ เดี๋ยวเดิน ตอนนี้เราถ่ายโดยใช้มือถือนะครับ OPPO Reno 4 นะครับ โดยใช้มือนะครับนี่ครับ มือถือ ว่าจะมีระบบกันสั่น ดีไหมครับเบิง เฮ็ด อาหารป่าครับเห็ดครับ
เฮ็ดเพิงยังเลย
เห็ดเพิงบ่นี่
รู้จักไหมเห็ดเพิง
เห็ดเพิงเป็นยังไงครับคุณพ่อ
มันตัวนี้เขาเด็ดปีกมันแล้ว ปกติถ้าเห็ดเพิงมันจะมีนี่นะ
โอ้ นี่คือความรู้ครับ ผมเกิดมาก็บ่เคยจักเสือได้ครับ เอามายังครับนี่ครับ มายังครับนี่ครับ ฮะ มะละหวาน อู้
เอา
ไปพัดไปหยัง บ่ซื้อบ่คุณพ่อ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เดี๋ยวลุกย่างเบิ่งก่อนบ่
เอามาส้มส้มเดี๋ยวหมูก่อน
ว่ามีหยังครับอยู่ตลาด
เอาเบียร์ให้พัก เดี๋ยวต้องมาค่อยหน่อยว่าสั่ง
มือถือก็ใส่มือ ใส่มือถือเอาครับ
เออ
OPPO Reno 4ครับ โอ้ กันสั่นดีไหม
โอ้น้ำปอก
ตัวนี้คนกำลังขัวอหยัง ขัวบักบกครับ
ซื้อบ่ครับ
อัลมอนด์อีสาน
ใช้ตัวได้20เอามาซิมบ่ครับ
ซีเมืองนอกครับเนาะ
เอาที่เงิน20ก่อน
อัลมอนด์อีสานนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อัลมอนด์
10โลอะไรวะ ตัวไหนครับ ถุงไหนงามถุงไหนขึ้นไปผ่านะ
พวกขัวหอมนี่ครับ หอมหอม ถุงละ50 บาทครับ
เพื่อแม่ค้าที่เป็นบ้าไม่เซานะ
โอ้ น่าอร่อย
ลองดูลองดู
ลองดูนะครับลอง
ประวัติศาสตร์ มันแมนแถบบ่ล่ะพี่
บ่เบื่อตัวเราบักบก
การตอกมาอ่าน ที่เอามาอีสานในเพิ่นเพิ่นว่า
เออชิมมึง
ที่มา เตียงนี่
อันนี้คือในบกบกคั่ว
อัลมอนด์อีสานบ่
ถ้าเป็นไขวัดกินบ่ได้นะครับเด้อ
เป็นหยังก็กินบ่ได้
เตียง
มันแสบครับ
ฮะ
มันเสีย
เสียงเราอยู่แล้วเราขวดดี
ครับว่าหอมครับเม็ดหอมโอ้
ใช่ไหม
เวลาเฮามาไก่มือมันโฟกัสเฮ็ดให้บักบกสัตว์ทั้งหลังเบอร์โอ้
ขอท่า
กล้องมือถือนี่ก็ดีครับ
ใช่ได้ เอาถุงขอถุงมันไปใส่เปลือกกันเลย ไป
ว่ายังต่อบ่
เบิดหรือเปล่า ถ้าคุณมีอย่างครับ ตลาดคนบ่ทัน
เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่
ขอสตอ
เป็นวันที่
ขอละให้เอารถมาสิเลือกอะไรนะ
ก็เป็นวันที่
14
4 สิงหาคมครับ
ไปหางเครื่องใส่บ่
โอ้แสบตัวเลย หวานเนาะ
อาการตอบ เราขวดดีของเราอยู่ เราบ่หันใหม่นะ
โอ้มันถ่ายหนังเว้ยแบบว่าภาพมันสมมุติแบบที่นี่โฟกัสคนได้แบบว่าทั้งหลังกับเบอร์นะครับ
หน้าชัดหลังเบอร์
เออ
โอ้ห้าก็โหดบ่ครับ
โอ้โป้ดีจังเลย ถ่ายแล้วก็หล่อครับสองคนนี้หล่อจริงๆเลยครับ
รอยังครับ
หล่อสองคนก็คือหล่อและ หล่อและหล่อแต่ว่าเอาหล่ออีกอันนึงออกก็คือเหลือหล่อและ
ซื้อแน่ค่ะนั่น7557น่ะ
ครับซื้อลอตเตอรี่ให้เพื่อนนะครับ
เลขรถอ้าย17แม่นบ่ครับ
75797
17 17บ่มีเนาะ บ่ได้ค่อยน้องช่องเมฆไว้แล้วสัญญานี่
แหน่ไม่ต้องทาหรอกเดี๋ยวเขามาหาลูก
แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเอาไปใส่อย่างนี้ครับ
เกลือยังไงครับ
เกลือบังเม็กค่ะ
เขาติดเกลือยังไงครับ
เอาไปเฮ็ดปลาแดกไปเฮ็ดปลาแดก
ไม่แปลก
เอาไปใส่ผู้ใดไก่สิเอา
สงสัยแล้วเนี่ย
ผู้ใดไก่ที่เราก็เป็น
เจ้าซื้อไป
ใส่แล้วเศร้าเนาเลย
แม่น่า
เห็นผู้ใดไก่สิเอาจะห้อยโหลด
โอ้
รับประกันว่าเศร้าเนา
เอาอย่างเย็นๆป่ะครับ
ต้องน้ำ
บ่บ่หรอกครับ
เอาอย่างครับ
บ่บ่หรอกครับ
เอื้อยเราหาแมงขี้ปวมบ่มี
ที่ปู
เดี๋ยวเราหาที่โค
ฮะ
เรื่องไหน
เด้นี่ห่าน เจ้าจะคือต้องใส่รถมองใดนี่บ่
ครับ
ครับ
คุณย่างขึ้นไปอีก
นี่คือร้านขายผักครับร้านขายผัก
แสดงว่าบ่มี
เอาอย่างเอาจุ่มลอยบ่ที่แก
บ่บ่หรอกครับคุณพ่อ
เอามาโหลดครับอ้าย เอามาโหลด
เอาโหลด
นี่สตอครับสตอก็มี สตอก็มี โอ้มาลากินุกเอา
ไอ้สตอ
นี่ มาลากินุก เอา
กระถินตัวนี้
กระถิน
กินกับเหล้าคนแล้วบ่ได้เรื่องลองดอก
นี่ครับผัก
นี่เราลองไป สั่งมึงโลที่บาทครับ
ขายของ
คุณพ่อผมบ่กินได้
โลที่บาท
ประมาณโลละร้อย
แล้วพวกเพียงเพิ่มจะซื้อให้
เอาอย่างล่ะ
บ่ผมบ่กินเอาผมบ่เอา
อยากเอาอย่าง เธอดื่มไหม
บ
เอานมโค้กบ่เป๊ปซี่บ่
่เอาหยังอย่างครับ มันแน่นท้องแล้ว
โค้กเป๊ปซี่บ่
ผมบ่เอาครับ
คือดีนะครับ กาแฟบ่
ไม่เอาค่ะ
บ่ไม่ดื่มเหรอ
โอ้คุณแม่ ขายดีบ่ครับ
ก็ได้ค่าซื้อรถอยู่
เศรษฐกิจช่วงนี้บ่ดีกะพอได้ขายอยู่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
พอได้ค่าน้ำปลา
ตั้งคนบ่ได้ค่าน้ำปลาตั้งนี้บ่ได้ค่าซื้อรถ
คัน ช่วงคนหลายๆมันเป็นวันที่เท่าไหร่ครับประมาณวันหยังครับ
บ่มีวันหยังเดี๋ยวนี้
สตอนี่เล่าหรือไทยครับ
บ่มีโอกาสหยังสิได้ดีกว่านี้บ่ครับช่วงนี้
แม่นค่ะแม่นค่ะ
สตอนี่ว่าแค่เล่า
โอ้นึกว่าสิวันอาทิตย์หยังคนสิหลาย
สตอมาแต่บ้านเฮาพุ่นล่ะมาแต่แถวจันทน์แถวเพิ่น
วันอาทิตย์คนหลายกว่าคุณแม่
บ่ค่ะคนอาทิตย์กับบ่มีวันอาทิตย์แห่งเงียบ
โอ้ย
มันธรรมดาก็จะสิมาแต่เมือง
เงียบ
ตัวนี้ขายจังไดนี่สตอนี่แม่
แต่งานเขาจะมาแต่ใส่คะ
โอ้
โลละร้อยเดียวจ้ะ
ครับมาเบิ่งนะมาซื้อของนี่นะครับด้วยอยู่ช่องเม็กครับ อุดหนุนกันครับนี่
โลนึงนี่มีจักหน่อยครับ
เพิ่มแสงขึ้นก็ได้โอ้ย้อนแสงเข้ากับท้ายได้ตัวนี้
โลนึงมีจักหน่อย
หน่วยโลหนึ่งจนหน่วยเลือกเอาหน่วยหน่อยก็ได้หน่วยอยู่ขั้นนั้นน่ะอีแน่ๆคือสร้าง10 ขีดอ่ะ นี่ค่ะมันทอดของไผนอ
สั่ง10 ขีดแล้ววะ
อีแน่ๆคือสร้าง10 ขีด
โลนึงแล้ววะสั่ง10 ขีด
ค่ะ
คือการบอกกันทั้งบาท
แต่ว่าหน่วย
บางโลบางห้างก็9
มัน
ขีด
สีเว้าเป็นหน่วยกับบ่ได้เพราะว่ามันมีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่นะ
โอ้
แต่เขาก็ต้องสั่ง
ครับ
ถามว่าโลนึงจะขีด
โลละ100บาทดิ
ค่ะโลละร้อย
เราซื้อเราบอกว่าน่ะ
เราซื้อซอยแล้วเนี่ย
นี่เอาทั้งรุมนี่ที่อายเป็นอะไรกันหมด
เออบ่ยากเด้เพิ่นเด็ดเอางามๆเอางามแบบเรานะ
เอางามๆเลยครับ
น่า
เนี่ยคนผู้รอ
โอ้ซื้อเลยบาทนี่ให้จะซื้อไว้
ซื้อเบิดมาเบิดจ้า
โอ้ยมาว่าแต่แท้ข่อยมา
โอ้ซื้อกล่
เลือกเอาโลดมากหน่วยตำใดก็เลือกเอา
องที่ซื้อแบบว่า
จังไดเอื่อย
ใส่มือ
มาสิเฮ็ดให้
คือโฟกัสแสงขึ้นก็ได้เอาแสงลงก็ได้โอ้ดี
บ่ เขาถือว่ามีความสามารถ
นี่ครับสตอ
เอามีดปะ
มาจากจันทบุรีบอกคุณแม่
แม่นค่ะ ต่อบาทเท่านี้แหละ
3 หน่วยโลไว้
โอ้ยสามหน่วยประมาณสอง
เอาพี่ครับเพิ่ม
นอกกัน
โอ้สุดมันอยู่รุมนี่ดิ
บอกว่าบอกแก่พี่
คือหูครับ กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลย
โอ้ใส่ดีครับ
บ่า
OPPO Reno นี่
พ่อเฒ่าผม นี่ให้สตอ
โอ้มีให้สตอบ่ครับ
ครับครับ
เอาวิธีปาดสตอแบบถูกวิธีครับ
ต้อง เอาแบบเอาทักสันด้วยครับเพราะว่า ถ้าโค้มในปาดบ่ได้นะครับ
ไม่มาครับ
สับครับสตอเสียบนะครับ แล้วใส่ต้องใส่ปังตอนะครับ
<laughs> สตอใหม่ๆครับสดๆร้อนๆ
รอ
เอากันมาอย่างเอากันมาหลอกเหรอ
ภาพมา
ก็จะมาหาเบิ่งขี้โปมครับ
ก่อนได้ที่จริง
ตัวเมียมาว่าขุดกี่ปวมมานะเรียกว่าอยากซื้อกี่ปวม <laughs> แม่นบอก
แม่นะครับ
ก็ต้องซื้อกี่ปวมไปกับว่าโอ้ก็ไม่ได้กี่ปวมจนเมื่อย
มาคุยที่พวงกันนี่จะใส่เสียไปจกกันเลยบ่
ครับ
ต่อรองงาน
โอ้ภาพชัดอีอาจารย์ตอก
ยังบ่ออกเลยบ่
นาชัดลังเบอร์เลยนะแบบว่า
บ่เป็นหยังวัฒนารอก็เอา
โลนึงประมาณจังหน่วยจังสิตัด
ถ่ายปั๊บนี่ครับกล้อง OPPO Reno ถ่ายชัดถ่ายเพื่อโฟกัสหน้าอาจารย์ตอกข้างหลังเบอร์เลยภาพข้างหลังจะเป็นเบอร์ โอ้ดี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 
ให้ระบ่นี่
ข้างหลังเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ
ไอ้สายัณมาหยังสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมมาเราเลยซื้อครับผม
คุณไปเลี้ยงหลาน
<laughs> มาไกลไปหนึ่ง
โอ้สายยันท่องสวัสดิ์
มาไกลไปกับ BFC ครับ
โอ้ตายตายตายเอาขึ้นมาซื้อขนมไปเพิ่นเนี่ย
เราเห็นไทยวิโอนนะเราระหว่างสีท่วงนี่นะแล้วได้ไว้หน้าผมเราบ่ท่วงแล้วตาบอกไว้ไหม <laughs> ยอดคนติดตามผมหลายๆครับตอนนี้ คนติดตามผมก็จะมีเจ้าของบริษัทไฟแนนซ์เจ้าของธนาคารครับผม
<laughs> เดี๋ยวนี้ทั้งหมดทั้งหลายแหละ
ครับติดตามดีขนาด ตัวนี้ยังอาจารย์ตอก
แล้วนี่นะครับมาดูจ้ะ
วันนี้ก็ปลาดุก อู้ปลานิลปลาดุก
นี่บ่นี่บ่ โอ้กิโลนึงเลยนี่
นี่ครับผมยาง ก็เลยใส่ไม้กระสังนะครับเบิ้งมือครับมือสองขาง เป็นการทดสอบ
ย้ายก่อนแม่มันไปตลาดได้ครับเราต้อง
โดยการ ใช้กล้องมือถือ
เพิ่น ให้มีแนวขายให้ได้ขาย
OPPO Reno 4 ครับ
เพื่อสิขึ้นฮอด
เอาหยังไม่ไง
โฟกัส
ฮะ
ได้สวยมากภาพสวย
มาหุ้งขาย80มาหุ้งเงาหุ้งกวางขาย60มาหุ้งน้ำเงินขาย100แต่ว่าตอนนี้บ่มี
มะกะทินเทพครับ
อันนี้มาหุ้งมีซ้ำนั่นนะพี่น่ะ
มะกะทินเทพบางคนอาจจะบ่เคยกินแต่ว่ามัน
ที่เถาซ้ำเจ้า แต่ว่ามาหุ้งเงาน่ะดกอยู่
อร่อยมากบอกเลยว่ามันแสบครับเนาะเอาไปพัด
มาหุ้งกวางมันทั้งในก็มีพูด
เอาไปทอดก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ
ขาย บาทนะไปเบิ่งผู้ตั้งผู้ตั้งต้นใหม่พุ่นซองเข้าไปใต้แค่นะ
กิโลละ 100 บาท100 บาท
ใต้แค่พุ่นซองเข้าไปพุ่น
ขาดตัว
โอ้
100 บาทในกิโลหนึ่งครับ10 ขีด
ครับ กัน2 โลนี่
2 โลกอะ10 ขีดครับ
<laughs>
3 โลเลย
10 ขีดคือเก่า
เอาตังค์10 บาทที่ล่ะ บอกงามคือข่อยเป็นไหน เรียกเขาสแกนได้จังบาท
โอ้ยมันจะพ่อบ่เนี่ยมันหาก็แก่บ่ได้
5 บาทค่ะ
พ่อบ่ครับ
โอ้ผักกระแยงหอมนี่เนาะ
ไปมาเบิ้ง
มันสิไก่วะเกินไปวะ มือสั่น ดูผักเราถ่ายผลไม้นะครับ เราถ่ายพวกผักนะครับโฟกัสผักนะครับดู
เพราะฉะนั้นพ่อกับเขาก็เลยเก่าขีดโอ้ย
นี่ครับ
อีกสองไหม
ใช่พักนี่พักแบบงามเลยข้างหลังเบอร์โอ้ดีเว้ย นี่ครับ
เราบอกมาแก้ที่
โอ้ในการถ่ายภาพวิดีโอโอ้มือถือเราสุดยอดจริงเลยครับผม
ตอนแรกมีตัวไว้พอไม่ง่ายนะครับ
บางทีอาจารย์ตอกบางที หมายความว่าเขาโฟกัสพักตัวนี้นะข้างหลังเบอร์เห็นป่ะวิดีโอไอ้นี่อัดวิดีโอไอ้นี่ โอ้ดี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 
ไม่ได้แบบขาเออเรื่องค่ะ
นี่ครับคนกสิหน่อยเบาบางเนี่ยก็มาอุดหนุนครับ ในตลาด ช่องเม็กครับ อาจารย์ ขันกำนันเพิ่นมาหา มนแค้นครับเพิ่นมาพอมนแค้นทาอยู่ช่องเม็ก
มันแค่มาถ่ายอยู่นี่
คอยน้องที่ช่องเม็กครับผม เขาจะไปใช้หมองไหนต่อครับนี่ครับซื้ออยู่ว่าอัน ไม่ก็
เอาสื่อกี่ปม
ญี่ปุ่นไปซื้ออยู่ล่ะ ไปรอเบิ่งซื้อปะ
ก็จะขันรถฟอร์โตมันได้ถ่ายรูปเลย
แม่นครับ
ยางลงไปนี่ที่ไหนเอ่ยมันสิครับ
อ่ะยังไม่กันเลยปะ
เดี๋ยวเราไปคุณละ
เอาไปคุณกันเลยปะ
นี่
นี่ครับยางนี่ครับมือสั่นนี่ โอ้อาจารย์ตอนมือสั่นกันนิ่งวะ บ่ได้มือถือนี่สั่นเลย แต่ภาพนี่โอ้แน่นอน นี่ครับคืออาหารปลาเสียหลายเนาะอาหารปลาก็จะมีพวกผัก แต่ว่าสัตว์ป่าบนบ่อไรครับเขาจับเขาไปขาย นี่ครับผลไม้
ครับแต่บ้านแรกๆนี่คือมีพ่อพวกทั้งฟังสายเพิ่นเอาของมาขาย
แม่นบ่ครับ
ครับสิมีพวกปูหินสิมีพวก
ตอนนี้
จิโปมพวก บ้านเขาเดินทางจิโปม ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็สิมีพวกตั๊กแตนพวกจิโปมนะครับ พวกของปลาต่างๆ แต่ว่าบ่มีแต่กระจงกับกวางนะครับเพราะว่า เพิ่นจับนะครับเพิ่นบ่เอาเขามา แต่ก็สิมีผักมี
ถามบางที่ถามแล้วบางที่แล้วมีกี่ปมขายบ่
มีจิโปมขายครับ
เฮ้ยจะมีกี่ปมขายอยู่
ก็ค่ะ
ปล่อยนะตัวเมียแล้วว่าคุณกี่ปม ยังอีกคุณพ่อยังอีกคุณพ่อ
ขายได้เด้อนะถ้าถั่วนะ
ยังอีกมันสุดมันสุดอยู่
ไม่มีหรอก
ไม่อยู่
เอาสุดๆนะ
ไป
พอสุดดี
นี่คือตลาดช่องเม็กครับคอยน้องที่ช่องเม็กคุณแม่ขายยังครับขนมนะครับเนาะ
ค่ะ
ขายดีป่ะครับ
พอขายได้จ้า
ก็ขายได้แล้วครับเนาะ
จ้า
โอ้
ขายดี
ครับผม
ถ้าซื้อจะขายดีกว่านี้อีกอ่ะ
ครับ
โอ้เก่าท่า
มาจากไหนเนาะนี่เนาะ
มาแต่กันทรลมครับผมจังหวัดได้อาจารย์
จังหวัดศรีสะเกษครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอกันทรารมครับ
นี่ครับคือตลาดช่องเม็กครับนี่ บรรยากาศดีหลายเนาะครับเนาะ
ตอนนี้เขาว่ามัน
รถมาส่งของครับนี่ครับหมองนี่คือร้าน ด่านเป็นบ่พุ่นพ่อ
แม่นครับ
ตามทั้ง
แต่ที่นี่รถบรรทุกครับจะเป็นน้ำมันจนหอดเหล็กน้ำเขาเลี้ยงต่างๆนะครับ
ครับนี่ โอ้ ครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตขึ้นรถกันแล้วครับเด้อ เจอกันคลิปใหม่ครับผม ตอนนี้ ถ่ายแค่ให้เบิ่งว่า ใส่กล้อง นี่โน่ขึ้นรถอ่ะขึ้นรถน้ำกันได้ครับอ่ะ นี่
มันหน่วยปกติอยู่หน่อยหน่อยหน่อย
ถือว่าภาพ smooth ดีครับ ใครอยากได้ก็ซื้อด้วยครับเด้อ OPPO Reno 4ครับผม สุดยอดหลาย เจอกันคลิปใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube สายัณห์สาว Channel แล้วก็ช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะ บ๊ายบาย